คุณจะพูดคุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเองได้อย่างไร สมมุติว่าอาจารย์พูดกับคุณ ว่า ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร ฟังดีๆนะ คุณได้ยินเสียงของคนอีกคนหนึ่งพูดกับคุณว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอะไร คุณกำลังรู้สึกอย่างไร สมองของคุณเนี่ยจะตีความว่า มีคนอีกหนึ่งคนคุยกับฉัน ตอนนี้มีมีอาจารย์คุยกับคุณใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ยินประโยคนี้ ฉันกำลังรู้สึกอะไร นั่นแปลว่าคุณพูดกับตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเวลาที่คุณ ได้ยินเสียงโปรแกรมจิตเนี่ย ถ้าสมมติคุณได้ยินเสียง คุณใส่นะ headphone เลย sound about คุณใส่ลำโพงใส่หูไปแล้ว แล้วคุณก็ได้ยินเสียงบอกว่าฉันมั่งคั่งร่ำรวย ประโยคนี้สมองของคนที่ใส่หูฟังฟัง แล้วได้ยินประโยคว่าฉันมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย สมองจะตีความว่าอ๋อคุยกับตัวเองเหรอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่หูฟังแล้วคุณเปิดเสียง แล้วเสียงนั้นพูดว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวย สมองคุณจะตีความว่ามีใครบางคนพูดกับฉัน คุณเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดไหม เวลาจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ยห้ามพูดว่าฉัน ต้องพูดว่าคุณ สมมุติว่าคุณกำลังเนี่ยนั่งอยู่ตามลำพังแล้วคุณพูดกับตัวเอง ฉันโชคดี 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 คุณตอกย้ำไป ฉันโชคดี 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 สมองคุณจะคิดว่า อ๋อ พูดกับตัวเองเหรอ แต่ถ้าเกิดว่า คุณพูดในใจว่าคุณร่ำรวย คุณร่ำรวย คุณร่ำรวย สมองจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุยกับใคร ใครคุยกับคุณ ถูกไหม นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เรา จะคุยกับจิตใต้สำนึกเนี่ย เราต้องยกให้เขาเป็นคนอีกคนหนึ่ง และเขาเนี่ยอาจจะมีชื่อสรรพนามง่ายๆว่าคุณ แล้วคำว่าฉันคือจิตสำนึก คือตัวคุณในฝั่งจิตสำนึก และคำว่าคุณคือตัวคุณในฝั่งจิตใต้สำนึก ฉะนั้นเวลาที่คุณจะพูดคุยกับจิตใต้สำนึกเนี่ย คุณยังจำเป็นที่จะต้องพูดกับเขาราวกับว่าเขาเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สมมตินะ สมมติคุณเริ่มต้นว่าจิตใต้สำนึกที่รัก ตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ฉันอยากให้คุณช่วยฉัน ให้ฉันกลายเป็นคนที่มีพลังแห่งการจดจ่อ ฉันอยากให้คุณช่วยปลุกฉันตื่นตอนตีห้า อย่างอาจารย์พูดกับตัวเองเนี่ย แน่นอนเลย จิตใต้สำนึกจะเป็นคุณเสมอ หรืออย่างน้อยก็เป็นเธอ อาจารย์ก็จะพูดว่าจิตใต้สำนึกที่รัก ตอนนี้ผมกำลังจะขับรถนะ ไปที่ กลางเมืองเลยผมหวังว่าคุณกำลังกำลังจะดูแลผมนะเราไปเป็นเพื่อนกันคุณรู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้คุณก็แค่พูดคุยกับคนอีกคนหนึ่งก็เท่านั้นเองมันง่ายไหมโคตรง่ายเลยฉะนั้นแทนที่คุณจะพูดว่าฉันมั่งคั่งร่ำรวยคุณอาจจะต้องพูดว่าจิตใต้สำนึกที่รักคุณร่ำรวยคุณแข็งแรงคุณเฉลียวฉลาดคุณเป็นอัจฉริยะคุณสุดยอดคุณเก่งที่สุดคุณคู่ควรกับเงินทองคุณรักเงินทองคุณคุณคุณไปเรื่อยๆได้อย่างนะงดงามจริงๆถ้าอาจารย์พูดกับตัวเองก็จะช้ากว่านี้นะไพเราะกว่านี้ด้วยแล้วก็อยู่ในลักษณะของภวังคจิตมากกว่านี้ผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสบายสบาย ในการที่พูดคุยถ้าว่าคุณได้เข้าใจแค่นี้นะถือว่าคุณ advance คือคุณก้าวหน้าไปไกลมากตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าคุณพยายามอ่ะคุณพยายามที่จะ โปรแกรมจิตด้วยการแบบตะโกนกระโดด say yes yes นะฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้โอ้ว้าว yes เอ่ออันนี้นี่กำลังโปรแกรมจิตสำนึกอยู่เลยครับก็ไม่ผิดนะครับทำไปครับ yes I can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  ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ yes I can yes I can ไอ้ทักษะแบบนี้นี่นะ super beta กล่าวคือคุณอยู่ในสภาวะตื่นสุดๆประตูของจิตใต้สำนึกนี่ปิดสนิทเลยนะปิดสนิทเลยก็คือพูดไปเนี่ยจิตใต้สำนึกบอกว่าไม่ได้ยินว่ะเออนายทำอะไรอยู่เหรอฉันไม่รู้อ่ะเพราะว่านายตื่นสุดขีดนะตื่นสุดขีดไม่มีทางที่จะโปรแกรมหรือจะปลูกฝังไอเดียเมล็ดพันธุ์อะไรดีๆเข้าไปได้เลยในขณะนั้นเข้าใจไหมแต่ ไม่ใช่ไม่ดีนะดีเหมือนกันในการที่คุณจะ motivate ก็คือปลุกใจตัวเองปลุกใจตัวเองไอ้นั้นก็ไม่ว่ากันไม่ได้ผิดอะไรทำได้มันก็จะมีนะทำให้คุณเกิดเรี่ยวแรงเกิดพลังขึ้นมาเนี่ยในระดับหนึ่งแต่มันเป็นเอ่อ temporary ก็คือชั่วคราวนะมันมันจะร้อนวูบวาบประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็ เอ่อแป๊บเดียวเพราะมันมีใครบ้างไหมที่จะทำแบบนี้แล้วไม่หมดแรงอ่ะสมมติคุณบอก yes I can ฉันทำได้ฉันทำได้คุณสามารถทำอย่างนี้ไปอีกหมื่นครั้งไหม ทำอย่างนี้อีกหมื่นครั้งคุณทำได้ไหมคุณทำไม่ไหวหรอกเดี๋ยวคุณก็หมดแรงเดี๋ยวคุณก็คอแห้งเดี๋ยวคุณก็เสียงแหบเดี๋ยวคุณก็เส้นคอนะเสียมันมัน work เหมือนกันแต่มันไม่ไม่ค่อย work ในลักษณะที่มันยั่งยืนถาวรนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณ ไปรับการ motivate คนเขาปลุกใจคุณอะไรพวกเนี้ยมันเป็นระดับตื้นๆนะมันไม่ได้เข้าไปในจิตใต้สำนึกส่วนจิตใต้สำนึกต้องการวิธีที่ทำอย่างไรคุณถึงจะนะเหลือสติสัมปชัญญะน้อยๆแต่ก็ยังไม่ถึงกับนะผล็อยหลับไปยังเหลือสติสตังอีกนิดหนึ่งซึ่งเพียงพอแล้วนะที่จะส่งคำพูดที่สุดยอดเหลืออีกนิดเดียวนี่แหละแต่ยังไม่หลับนี่แหละ ส่งข้อความนะ suggestion ข้อเสนอแนะดีๆเข้าไปสมมติว่าคุณคุณจะนอนคุณกำลังจะนอน แล้วคุณก็พูดว่า โอเคเดี๋ยวฉันจะสั่งจิต <laughs> ฉันจะสั่งจิตคุณก็เลยหลับตาแล้วนึกในใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะตื่นตอนตีห้าฉันจะตื่นตอนตีห้าฉันจะตื่นตอนตีห้านะคุณสั่งเข้าไปแล้วคุณก็หลับตานอนใช่ไหมไม่ work แต่ถ้าคุณพูดว่าโอเคจิตใต้สำนึกที่รักเนี่ยฉันกำลังจะนอนแล้วนะแล้วคุณช่วยปลุกฉันตอนตีห้าหน่อยได้ไหมขอบคุณมากเลยแล้วคุณก็หลับซะนั่นแหละ work ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าโอ้ยนะฉันกำลังง่วงนอนหลับตาฉันง่วงเหลือเกินแล้วคุณก็โปรแกรมไปฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคำว่าฉันคำเดียวนี้ก็พังละแต่ถ้าคุณพูดว่าโอเคจิตใต้สำนึกที่รักคุณช่วยทำให้ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหน่อยได้ไหมฉันอยากได้สิ่งนี้คุณทำสิ่งนี้ให้ฉันฉันฝากคุณไปทำเอาละฉันง่วงแล้วฉันหลับแล้วนะขอบคุณนี่จะเป็นวิธีการสื่อสารพูดจาที่ดีกว่ากันเยอะเลยพอจะเข้าใจไหมพอจะเข้าใจไหมเห็นความแตกต่างไหมถึงสิ่งที่พูดไปแล้วเนี่ยนะเหมือนฟังดูรู้เรื่อง แต่ไม่ work กับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าต้องพูดคำว่าคุณคุณคุณนั่นแหละ work เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราง่วงนอนเนี่ยเราจึงควรที่จะมอบหมายงานเนี่ยให้คนอีกคนหนึ่งไปทำงานให้เราคุณจะต้องมีการสื่อสารเวลามีคนสองคนคุยกันมันต้องมีคนหนึ่งเป็นคุณและคนหนึ่งเป็นฉันใช่ไหมมันจะเป็นฉันไปหมดไม่ได้คุณจะต้องพูดคุยกับจิตใต้สำนึกในลักษณะที่เป็นคนสองคนคุยกันตัวคุณจิตสำนึกเป็นผมเป็นฉันได้ อีกคนหนึ่งจิตใต้สำนึกเป็นคุณเป็นเธอ ได้ แล้วคุยกันถ้าคุณทำได้อย่างนี้บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะได้ทีมทีมเวิร์กที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือคนสองคนเนี่ยจะรักกันปองดองสมานฉันท์แล้วก็ ช่วยกันไปในทิศทางเดียวกันไม่ขัดแย้งกันอีกมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเวลาที่ คุณยิ่งโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้เขา เชื่อมั่นในตนเองเชื่อในพลังที่ไร้ขอบเขตของตัวเขาปลดปล่อยพลังที่สร้างสรรค์ออกมาช่วยคุณเนี่ยนั่นแหละคือความหมายของคำว่า self confidence ที่แท้จริงความมั่นใจที่แท้จริงนั้นมันต้องไปเกิดที่จิตใต้สำนึกก่อนแล้วมันจะแผ่ขึ้นนะกระจายความถี่ของความมั่นใจไปที่จิตสำนึกคือตัวคุณอีกทีหนึ่งแล้วคุณก็จะนะอยู่ใน state หรือสภาวะจิตแบบนั้นคุณไม่สามารถที่จะนะเป็นคนในแบบที่คุณต้องการจะเป็นในระดับตื้นๆได้ถ้าตัวตนลึกๆของคุณไม่ได้เป็นเช่นนั้นคุณไม่มีวันจะเสแสร้งได้ยาวนานหรอกนะยังไงคุณก็จะต้องกลายเป็นคนที่คุณเป็นจริงๆอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ดีเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าเราอยู่ในโลกใบนี้บางคนนะอาจจะอยู่กันถึงแปดสิบปีเก้าสิบปีหนึ่งร้อยปีแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความน่าเสียดายที่คน ที่จะมีอายุยืนยืนอยู่กับตัวเองนานๆแต่แล้วกลับไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากตัวตนนะลึกๆอีกคนที่มีเรี่ยวแรงมากกว่าจริงๆแล้วในตัวเขาเองเนี่ยไม่มีข้อจำกัดเลยยกเว้นอย่างเดียวการรับรู้ผิดๆที่ถูกฝังเอาไว้ในตอนต้นๆในวัยเด็กการเข้าใจผิดของเขาเท่านั้นเองเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยนะเขาเป็นเครื่องรวนเพราะว่าดันไปเจอ ซอฟต์แวร์ที่เป็นไวรัส negative program นะเป็นแต่ไวรัสตัวร้ายๆทั้งนั้นเลยซึ่งมันเป็นยาพิษถ้าเราถอดถอนโปรแกรมเลวร้ายพวกนี้ออกไปได้เนี่ยไอ้ตัวเครื่องเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วถ้าติดตั้งโปรแกรมที่ถูกต้องเข้าไปนะชีวิตมันก็จะดีมากๆยกตัวอย่างอีกอันให้เห็นประโยชน์ของการพูดคุยอ่ะสมมติคุณเนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิและคุณอยากจะมีสมาธิถูกไหมสมาธิก็คือความตั้งมั่นของจิตถูกไหมแทนที่คุณจะว่าฝึกไปวันนี้นั่งไปชั่วโมงนึงพรุ่งนี้นั่งชั่วโมงมะรืนนั่งชั่วโมงเกิดคุณโปรแกรมจิตใต้สำนึกคุณคุยกับจิตใต้สำนึกคุณบอกว่าจิตใต้สำนึกที่รักคุณก็เห็นใช่ไหมว่าฉันเนี่ยนั่งสมาธิทุกวันคุณช่วยให้ฉันเนี่ยเข้าถึงฌานเข้าถึงสมาธิถึงความตั้งมั่นของจิตที่เร็วขึ้นและลึกขึ้น หน่อยช่วยฉันหน่อยได้ไหมเห็นไหมว่าการพูดคุยอันนี้เนี่ยกับทำให้คุณไปนั่งสมาธิแล้วเข้าถึงความตั้งมั่นของจิตเข้าถึงฌานหนึ่งได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำไปแต่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ทำเช่นนั้นใช่ไหมกล่าวคือก็คือนั่งก็นั่งไปโดยที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากจิตใต้สำนึกเลยเป็นต้นฉะนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าทุกๆคนเลยอ่ะถ้าหากว่าไปเรียนหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นป หนึ่ง ปสอง ปสี่ มหนึ่ง มสอง มหาวิทยาลัยปีหนึ่งปีสองปริญญาโทด็อกเตอร์เนี่ยถ้าพูดคุยกับจิตใต้สำนึกแล้วผลการเรียนเนี่ยมันดีขึ้นอย่างมหาศาลเลยเหตุใดไม่ทำลองนึกนึกนึกภาพดูว่าแทนที่จะใช้จิตจิตสำนึกเนี่ยไปอ่านหนังสือแล้วไปสอบแล้วไปลุ้นแทบตายว่าจะสอบผ่านหรือเปล่าแล้วก็เครียดกังวลฉันไม่รู้ว่าวันวันที่เดินเข้าไปในห้องสอบจะทำข้อสอบได้ไหม กลัวว่าเดี๋ยวจะได้ F เดี๋ยวจะสอบตกเกรดไม่ดีเดี๋ยวไปสมัครงานคนเขาจะไม่รับเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยกันมากี่ปีตอนที่เราเด็กกว่านี้ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเราไม่มีความรู้ว่าเราสามารถขอความช่วยเหลือเนี่ยจากแหล่งความเฉลียวฉลาดอันไร้ขอบเขตที่จริงจะว่าไปแล้วเนี่ย บางคนพูดถึงเรื่องจิตจักรวาลเรื่องของเอ่อจิตที่อยู่เบื้องบนความรอบรู้แห่งจักรวาลเนี่ยข่าวดีก็คือแท้ที่จริงแล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับจิตสากลจักรวาลได้แล้วดึงเอาความรู้อันนั้นเนี่ยเข้ามาได้ ผ่านจิตใต้สำนึกได้เลยฉะนั้นมันจึงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากแต่เราขาดความรู้เกี่ยวกับตัวเองเราไม่รู้จักตัวเองว่าเรามีสองจิตเรามีจิตหนึ่งดวงแต่เรามีสองภาคเราไม่รู้เราจึงใช้นะจิตที่มีเรี่ยวแรงน้อยมากก็คือจิตสำนึกดำเนินชีวิตเนี่ยพยายามจะควบคุมชีวิตเนี่ย โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีแหล่งกำเนิดอีกอันหนึ่งที่แรงกว่าทรงพลังกว่าแต่โชคร้าย เขาติดโปรแกรมลบมาถ้าหากว่าคุณเนี่ยกินข้าววันละสามมื้อได้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยแล้วทำไมจะใช้เวลาอีกสักเล็กๆน้อยๆมาพูมาพูดคุยระหว่างฉันกับเธอผมกับคุณเนี่ยอีกแค่นี้ เหตุใดจึงเพิกเฉยได้ทีกินข้าววันละสามมื้อเนี่ยถ้าไม่ได้กินวันละมื้อสองมื้อจะเป็นจะตายอ่ะคือรู้สึกว่าทนไม่ได้ไม่ได้หรอกอะไรวันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย ใช่ไหมแต่ทีเรื่องสำคัญกว่านั้นอีกที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีไปตลอดกาลกับปล่อยปละละเลยแล้วก็ไม่ใยดีนั่นแหละคือปัญหาของมนุษยชาติเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ตามมีใครบ้างครับที่คุยกับจิตใต้สำนึกรู้เรื่องนะอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วทำอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นเพื่อนซีสุดๆสนิทสุดๆเพื่อนตายที่แท้จริงคนสองคนที่สิงอยู่ในร่างเดียวกันแล้ว สามัคคีกลมเกลียวเราต้องการสิ่งนี้มาโดยตลอดแต่เราไม่รู้เราทะเลาะกับตัวเองแล้วเราต้องพ่ายแพ้ แก่ตัวตนแห่งจิตใต้สำนึกถ้าเราทำให้เขามาเป็นเพื่อน ร่วมทางจริงๆเป็นทีมเวิร์กเดียวกันเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยมันจะดีมากอานิสงส์ที่คุณจะได้แน่ๆเลยก็คือคุณจะมีชีวิตที่ มีความสุขเป็นเป็นพื้นอารมณ์ของคุณไปเลย คือที่จริงแล้วถ้า จิตมีความสุขมันคือเลเวลสูงสุดของความสำเร็จ อาจารย์จะบอกให้นะว่ายังมีความเข้าใจผิดกันมากนะเกี่ยวกับเรื่องเงินอีกด้วยกล่าวคือคนจำนวนมากที่มีเงินและฉลาดพวกเขามีเงินและเขามีความสุขแต่มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่มีเงินแล้วไม่มีความสุขและก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ไม่มีเงินแต่ก็มีความสุขเพราะจิตมีความสุขฉะนั้นเนี่ยมันจึงเหลือคนอีกแค่สองประเภทเท่านั้นเองที่มีปัญหา คือคนที่มีเงินแล้วเป็นทุกข์กับคนที่ไม่มีเงินแล้วเป็นทุกข์คนสองประเภทนี้เป็นคนที่ล้มเหลว ส่วนคนที่มีเงินแล้วมีความสุขกับไม่มีเงินแต่สามารถมีจิตที่เป็นสุขได้ คนสองประเภทนี้ ชนะไปแล้วด้วยซ้ำไป ส่วนคนอีกสองประเภทนี้ยังแพ้อยู่ ฉะนั้นทุกวันเนี่ยที่เราพูดกันว่าโอ้ยฉันอยากจะเป็นเศรษฐีฉันอยากจะร่ำรวยฉันอยากจะมีร้อยล้านเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคือตอนไม่มีเงินก็ต้องมีความสุขแล้วตอนมีเงินก็ต้องยิ่งมีความสุขนี่คือชัยชนะที่แท้จริงถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณได้เงินสิบล้านมาแล้วคุณก็ยังมีชีวิตที่แบบว่าไม่เข้าใจจิตใต้ถึงตัวเองเลยแล้วคุณก็ยังแบบมีความเสียหายในด้านอื่นๆอีกเพียบคุณก็จะทุกข์ทรมานอยู่ดีลองคิดดูว่าจริงไหมฉะนั้นเนี่ยคนบางคน คนบางคน ไม่ไม่ทุกคนนะแค่บางคนที่เข้าใจไปว่า เงินคือพระเจ้า อาจารย์บอกเลยว่าอันเนี้ยเข้าใจผิดถ้าถ้ามีเงินแล้วอหังการนะอหังการคือ ไม่มองคนเป็นคนอีกต่อไปมองว่าตัวเองสูงมากแล้วคนอื่นเนี่ยนะเหมือนกับประมาณว่าคนจนเนี่ยอย่างกับหมูหมากาไก่ ประมาณนั้นแต่อาจารย์ไม่ได้แปลว่าทุกๆคนคิดอย่างนั้นนะหมายความว่าถ้าเป็นคนรวยแล้วมีจิตใจเบื้องลึกรู้สึกและนึกคิดและเชื่ออย่างนั้นอาจารย์คิดว่าเขาเฟลนะเขาล้มเหลวเพราะว่าเขาเขามองคนไม่เป็นคนเขาก็ล้มเหลวอยู่แล้วแต่ถ้าเราเป็นคนที่มีนะมีจิตใจโดยเฉพาะจิตใต้สำนึกเนี่ยที่แข็งแรงเวลาที่คุณพูดบอกว่ามีร่างกายที่ ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ลองพูดถึงว่าจิตใต้สำนึกที่แข็งแรงสมบูรณ์ลองลองจินตนาการว่าทำไมเราถึงจะมีความเพี้ยนในบางระดับเราทำไมมีความบ้าบอมีความผิดปกติในบางระดับหรือความไร้เหตุผลบางอย่างหรือการทำตัวที่แปลกประหลาดสิ่งเหล่านี้ก็คือยังเป็นความเพี้ยนนะของซอฟต์แวร์ของโปรแกรมในระดับหนึ่งที่ฝังอยู่ถ้าเราแก้ตรงนั้นได้นะคุณหลุดเลย หลุดทุกเรื่องหลุดหมดเลยคุณแก้ไขได้หมดเพราะว่าไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ด้วยการแก้ไขที่จิตใต้สำนึกที่คือคือต้นเหตุที่แท้เลยถ้าหากว่าคนเราจะขาดความเชื่อมั่นแปลว่าที่เบื้องเบื้องนอกอะภายนอกยังมั่นใจไม่ได้ก็เพราะว่าภายในมั่นใจไม่ได้คนเราภายนอกขาดความนับถือตนเองไม่สามารถจะเคารพถือตัวก็เพราะว่าจิตใต้สำนึกมันไม่เคารพนับถือตัวมันเอง ถ้าว่าคุณคุณไม่สามารถจะรักตัวคุณเองที่เบื้องนอกได้ชี้ชัดเลยจิตใต้สำนึกที่เบื้องเบื้องลึกไม่รักตัวเองเขาไม่รักตัวเขาในเมื่อเขาไม่รักตัวเขาคุณก็ไม่รักตัวคุณคุณลองคิดดูคนสองคน ถ้าเขาไม่รักตัวเขาคุณก็จะไม่รักตัวคุณเพราะว่าเขามีอำนาจมากกว่าคุณ นี่คือเหตุผลว่าเราเราใช้ชีวิตผ่านไปอีกหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันหายใจลดไปอีกหนึ่งวันฟรีๆนะเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็ตื่นกินข้าวสามมื้อเอานอนหลับไปตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมคืออะไรเคยใช้จิตสำนึกทำงานยังไงทำอยู่แค่นี้แต่คุณเข้าใจคำว่าการเปลี่ยนแปลงไหมการเปลี่ยนแปลง มันสำคัญที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงที่จิตใต้สำนึกของคุณเพื่อที่คุณจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนทุกอย่างแล้วมันจะจบเสียที ถ้าเกิดว่าคุณมีจิตใต้สำนึกที่มันสตรองมันเฮลตี้นะมันแข็งแรงสมบูรณ์จริงๆคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินนั้นไม่ใช่เป็นประเด็นด้วยซ้ำไป เรื่องนั้นจะกลายเป็นเรื่องกระจอกกระจอกเลยแต่คนที่ไม่มีเงินอยู่แล้วแล้วจิตใจมันก็ไม่ดีด้วยก็จะมีแต่ความหวาดกลัวและความกังวลนะกลัวว่าตัวเองจะอดตายนะจะอนาถาหรือจะอนาถอะไรอย่างนั้นก็ยิ่งไปกันใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าคือไม่มีความเข้มแข็งเนี่ยเหลืออยู่เลยไม่ว่าจะด้านไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยควรที่จะเรียนรู้ว่าจะเป็นคนที่เข้มแข็งจริงๆเป็นคนที่เรียกว่านะมีความหนักแน่นนะบึกบึน ทั้งกายและใจจิตลึกๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจิตลึกของคุณเนี่ยไม่มีความกลัว ไม่มีอะไรทำนองนี้ไม่กังวลอะไรถึงวันพรุ่งนี้อีกแล้วเนี่ยคุณจะอยู่ได้อย่างสบายๆเบาๆแล้วรู้สึกถึงความมั่นคงที่แท้จริงได้ด้วยซ้ำไป แล้วเรื่องเงินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นด้วยซ้ำถ้าหากว่าคุณต้องการมันเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีรากฐานที่เหมาะสมคุณอยากจะได้อะไรมันจะสำเร็จหมดแต่ที่เรามันยากไปทุกเรื่องเลยก็เพราะว่า เรามีโปรแกรมลบมากเกินไปในจิตใต้สำนึกกล่าวโดยสรุปนะครับทุกคนจะต้องกลับมา connect contact นะแล้วก็ communicate คือกลับมาเชื่อมต่อมาติดต่อสื่อสารมาพูดคุยจนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเกิดความสนิทสนมรักใคร่กลมเกลียวเป็นเพื่อนร่วมทางที่แท้จริงจะไม่ทำอะไรขัดคออีกแล้วจะไม่ถูกกลั่นแกล้งนะจากคนอีกคนหนึ่งอีกแล้วที่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณนะแต่เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นคุณต้องไปช่วยแก้ไขการเป็นของเขาให้ดีขึ้นถ้าเกิดว่าคุณติดบุหรี่แน่นอนตอนนี้มันฝังไว้ในจิตใต้สำนึกแล้วคุณจะแก้ไขการเลิกสูบบุหรี่คุณต้องไปแก้ที่จิตส่วนลึกถ้าคุณติดเหล้าติดเบียร์คุณต้องไปแก้ไขที่จิตใต้สำนึกถ้าคุณติดดูหนังโป๊คุณต้องไปแก้ไขที่จิตใต้สำนึก มันไม่ได้มีความผิดแต่อยากแก้ไขไหมอยากเปลี่ยนแปลงไหมเท่านั้นเองมันไม่ได้ผิดอะไรที่คุณจะไปดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเนี่ยกฎหมายเขาไม่จับคุณหรอกแต่คุณก็จะลำบากใช่ไหมก็ อาจารย์คิดว่าเนื้อหาที่อาจารย์พูดกับคุณเนี่ยคุณคงจะได้ไอเดียหยุดโปรแกรมคำว่า I am สักทีถ้าหากว่าคุณยังพูดแต่คำว่า I am I am อยู่แล้วก็ คุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างอาจารย์เนี่ยพูดกับตัวเองหมายถึงจิตใต้สำนึกอาจารย์จะบอกเขาว่าไงรู้ไหม อาจารย์จะพูดอย่างนี้นะก่อนที่จะจบไลฟ์นี้ จิตใต้สำนึกที่รัก คุณ เป็นอัจฉริยะ นี่คือคำพูดที่อาจารย์จะพูดอย่างชัดเจนเลยว่าอาจารย์ จิตสำนึกพูดกับจิตใต้สำนึกว่าคุณ คืออัจฉริยะ หรือจิตใต้สำนึกที่รักคุณเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินทอง อย่างนี้โอเคสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนเพราะว่าคนคุณน่ะ ส่วนใหญ่อะอายุน้อยกว่าอาจารย์ คุณมีมีเวลาเยอะมากที่เป็นทรัพยากรสำคัญถ้าคุณรีบติดต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณเสียแต่เนิ่นๆน่ะคุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีชีวิตเหมือนในอุดมคติในความฝันของคุณคุณจะได้เป็นได้มีได้ทำในสิ่งที่คุณโปรแกรมบอกเขาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณอายุน้อยๆเนี่ยโอ้โหมันคือสิ่งที่แสนวิเศษอ่ะมันคืออะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคุณในโลกยุคที่เทคโนโลยีเจริญเหลือเกินดีไปหมดสำหรับคุณอ่ะสะดวกสบายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้ตัวเองยากลำบากนะครับเพียงเพราะเอา ความเก่งความยอดเยี่ยมไปซ่อนเอาไว้ลึกๆแล้วไม่เคยนำออกมาใช้ประโยชน์มันแปลว่าทุกคนมีสิ่งนี้ทุกคนเป็นเจ้าของจีนี่เป็นเจ้าของนะแก้วสารพัดนึกทุกคนมีมันอยู่แล้ว แค่ไม่รู้วิธีว่าจะเข้าไปติดต่อสื่อสารแล้วนำเอาประโยชน์นะทรัพย์สมบัติของตัวเองออกมาใช้ได้ยังไงเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องจริงจังและเอาจริงแล้วกับมันคือประโยชน์ของตัวคุณเองคุณควรจะทำเพื่อตัวคุณเองแล้วเพราะว่าไม่ว่าคุณจะผ่านไปอีกกี่ปีนะสุดท้าย คุณจะกลับมาตรงนี้ตรงที่ไลฟ์นี้ที่บอกคุณชัดๆว่าคุณอย่าเหนื่อยไปทำสิ่งที่ไม่ใช่ให้เสียเวลาเลยคุณจะไม่มีทางที่จะสำเร็จง่ายๆคุณจะเจอแต่ขวากหนามยากลำบากอุปสรรคเต็มไปหมดเพราะจิตใต้สำนึกที่ไม่ถูกแก้ไขนะมันจะส่งนะส่งแรงกระเพื่อมนะความเป็นลบเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยครอบคลุม เหมือนหมอกเมฆมาครอบคลุมชีวิตคุณไปเรื่อยๆแต่คุณจะคิดไม่ออกว่าทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ต่อให้มันผ่านไปกี่ปี คุณจะต้องกลับมาที่ตรงนี้ตรงที่ว่า สุดท้ายแล้วฉันต้องยอมจำนนสิโรราบแล้วเข้าไป เชื่อมต่อกับจิตส่วนลึกของตัวเองนี่คือหนทางเดียวที่จะแก้ไขจากคนไม่ดีมากๆคนหนึ่งให้กลายเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งได้ นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับทุกคนมันเหมือนของขวัญแต่ว่าทุกคนจะรู้ไหมโอเคก็ อาจารย์ก็ได้ใช้เวลาพอสมควรนะครับที่ได้ตอกย้ำถึงสิ่งสำคัญและอาจารย์บอกคุณเลยนะครับว่าหยุดที่พยายามจะใช้พลังนะในการตะโกนอะไรแรงๆที่อาจารย์สาธิตให้ดูแล้วว่ามันได้ผลชั่วคราวมันไม่ได้จีรังยั่งยืนอย่าทำมันอีกเลยนะไม่ได้เรื่องทำในเรื่องที่มันได้ผลลึกๆและมันมีมันมีเอฟเฟกต์คืออะไรที่มันได้ผลจริงๆให้ทำเรื่องนั้นรับรองเลยว่าคุณจะเสียเวลาไม่กี่วันไม่นานเลยคุณจะเห็นตัวคุณเปลี่ยนไปจริงๆเช่นคุณเห็นการกระทำทางกายวาจาใจของคุณเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคุณจะสามารถควบคุมความคิดควบคุมอารมณ์นะและการกระทำของคุณได้ เท่านี้คุณก็ปลอดภัยแล้วอาจารย์ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะ happy นะครับ happy มากๆกับไลน์นี้นะครับ ก็ก่อนจากกันก็ขอบอกทุกคนนะครับว่าขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ ขออวยพรคุณนะครับให้คุณเนี่ยนะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับจีนี่แล้วก็นะครับร้องขอนะครับทุกอย่างที่คุณอยากได้นะครับจากตะเกียงอลาดินที่ฝังอยู่ในตัวคุณนั่นเองนะครับบอกเลยว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนนะครับ Keep smiling I love you นะครับ I love you แล้วก็ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่แล้วอาจารย์จะเอาเรื่องราวดีๆนะครับเทคนิคตรงนั้นตรงนี้มาสอดแทรกมาเล่าให้ฟังในไลฟ์ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ